โอเคครับ เรามาทดสอบกันดูนะครับ หลังจากที่ประกอบเครื่องเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมตั้งไฟไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะครับ เอาแรงๆหน่อยนะครับ อ่ะลองเปิดดูนะครับ ก็ไม่ติด OC ตรงนี้เป็น OC นะครับ ก็เดี๋ยวไปเชื่อมดูนะครับ จะอัดยาวเลยนะครับ ถ้าใช้ได้นะ สาม สอง หนึ่ง อ่า ติด OC เรียบร้อยครับ ก็ติดเรียบร้อยแล้ว ก็แสดงว่ายังไม่ได้นะครับ ลองอีกรอบหนึ่งครับ แต่ว่าตั้งไฟสักกลางๆดูนะครับ ระดับแรงดัน ระดับกระแสให้มันต่ำๆหน่อย ลองดูครับ จะเป็นยังไง ก็ติดเหมือนเดิมนะครับ ก็ลักษณะนี้ยังเป็นเหมือนเดิม ก็แสดงว่ายัง ยังหาตัวเสียไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเราไปหาตัวเสียกันใหม่นะครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ไปทดลองเชื่อมดูแล้วก็ไม่ผ่านนะครับ นึกว่าจะโชคดีแล้วนะครับ ตอนนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ ผมก็เปลี่ยนตัวต้านทานไปหนึ่งตัวนะครับ ตัวตอนนี้นะ จาก สิบ สิบ โอห์มเป็น สิบสี่ โอห์มนะครับ ซึ่งบอกเริ่มต้นแล้วว่าไม่น่ามีผลอะไรนะครับ แล้วก็สองนะครับ เปลี่ยนชุดตัวต้านทานตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาอาจจะ ยังไม่ขาดนะครับ อาจจะไปไปขาดขาไปหลุดไปขาดตอนที่ผมทำความสะอาดก็เป็นได้นะครับ จากนั้นผมจะทำอะไร ผมก็จะเช็คตัวตัวป้อนกลับ ตัวสัญญาณชุดป้อนกลับ เพราะว่าเพราะว่าด้านนี้ผมเช็คไปเรียบร้อยแล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะใช้งานได้ก็เลยไม่ต้องถอดแผงตรงนี้ออกมาเช็คดูนะครับ เพราะว่าสัญญาณพันสัญญาณอะไรนี่มันมันออกปกตินะครับ แต่ก็ไม่แน่ เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยมาว่ากันนะครับ ตอนนี้จะลองเปลี่ยน ไอ ซี Op Amp ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น ไอ ซี นะครับ ไอ ซี แปด ขา เขาก็จะรับสัญญาณมาจากมาจากจุดนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะ มาจาก Output นะครับ ซึ่ง Output ก็ก็เป็นตัวนี้นะครับ สายสามเส้นเนี่ย เขาส่งแรงดันไฟจากจากจากหน้าตู้มานะครับ แล้วก็มาเข้าที่ connector จุดนี้นะครับ จากนั้นก็ส่งส่งมาที่ ชุดปรับปรับกระแสหน้าเครื่องนะครับ หน้าตู้ตรงนี้ก็ผ่าน volume เข้ามา อีกส่วนหนึ่งก็จะวิ่งเข้าที่ Op Amp นะครับ เพื่อบอกให้ Op Amp เปรียบเทียบว่าสัญญาณกระแส ไฟเนี่ยที่ส่งไปหน้าตู้เนี่ยมันมีมากมีน้อยขนาดไหน ก็คอยปรับ ให้ควบคุมความถี่ไอชุด MOSFET ตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเขาผิดพลาดเองนี่เขาอาจจะส่งส่งสัญญาณมาสั่งให้ ไอ ซี ตัวนี้หยุดหยุดทำงานก็คือ protect นั่นเองโดยประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองเปลี่ยน op amp ก่อนนะครับ เปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้ออกดูก่อน แล้วก็เช็คอุปกรณ์ด้านข้างพวกชุดพวกนี้ดูนะครับ ชุดป้อนกลับดู โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน โอเคครับ มาเจอกันอีกรอบนะครับ ขอให้รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวลองเชื่อมดูนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะ หลังจากที่เปลี่ยน ไอ ซี ไปนะครับ ไอ ซี off amp ไปนะครับ อ่ะ ลองเลยนะครับ ไฟสักนี่เลย แรงๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปเลย เป็นยังไงนะครับ ก็โอเคนะครับ สามารถใช้งานได้ สรุปแล้วเสียที่ ไอ ซี off amp นะครับ ครับ มาเจอกันช่วงสุดท้ายนะครับ ก่อนปิดคลิปแล้วกันนะครับ สรุปแล้ว ทำอะไรไปบ้างนะครับ หนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนตัวต้านทานตัวนี้นะครับ จากค่า สิบ โอห์มมันเพิ่มขึ้นเป็น สิบสี่ โอห์ม แต่ก็ยังไม่หายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวต้านทานตัวนี้นะครับ ตัวต้านทานที่รับไฟแรงดันย้อนกลับจากเอาพุตออกมานะครับ สามสิบสาม โอห์มก็ยังไม่หาย สุดท้ายก็มาเปลี่ยน ไอ ซี ไอ ซี off amp ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็ใส่ซ็อกเก็ตเข้าไปนะครับ ก็เผื่อท่านอื่นนะครับ ที่มาซ่อมก็จะแกะออกง่ายๆเลยนะครับ ไอ ซี เบอร์นี้เป็น ไอ ซี off amp นะครับ ตัวเล็กๆสีดำนะครับ ตัวนี้นะ เนี่ยตัวเล็กสีดำเลย อ่า เป็นเบอร์ ซี เอ อ่า สามหนึ่งสี่ นะครับ น่าจะเบอร์นี้นะ ถ้าถ้าผิดยังไงเดี๋ยวผมขึ้นที่จอใหม่นะครับ เบอร์นี้นะครับ ตัว ซี เอ นี้นะ สรุปแล้วเนี่ย ประเด็นที่ทำให้มันทำทำให้มันอ่า ขึ้น OC ก็คือว่า ทุกอย่างด้านนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นที่ผมสันนิษฐานนี่ก็คือพันอะไรได้หมดนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรแม้ R ตัวนี้มันจะยืดค่าหน่อย ก็ไม่มีปัญหาอะไรแค่ สี่ โอห์มนะครับ สัญญาณพันอะไรต่างๆมาครบหมดแล้วเวลาเราเชื่อมครับ เวลาเราเชื่อมเสร็จเนี่ย ไฟป้อนกลับนี่มันก็จะกลับมาที่สายสายเส้นนี้นะครับ เส้นสีน้ำเงินเส้นนี้นะครับเนี่ยน้ำเงิน น้ำเงินดำแดงสามเส้นตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาจะต่อที่หน้าตู้เลย ต่อไฟบวกไฟลบนะครับ ต่อเป็นไฟบวกย้อนกลับขึ้นมา เพื่อเพื่อมามาบอกให้ให้ ไอ ซี ตัวที่ผลิตพันนี่แหละครับ เป็นตัวบอกว่าไฟมันเพิ่มไฟมันลบเท่าไหร่นะครับ กระแสจะต้องการมากน้อยเท่าไหร่ ก็โดยผ่านผ่านที่ ตัว op amp ตัวนี้ครับ ตัวที่เราเปลี่ยนไปนะครับ op amp ตัวนี้มันจะเป็น อ่า ไอ ซี comparator โดยประมาณนั้นนะครับ ก็คือรับแรงดันเข้ามาเปรียบเทียบ แล้วก็ส่งสัญญาณออกไป จะส่งออกไปให้ให้ ไอ ซี หยุดทำการทำงานหรือทำงานมากขึ้น ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เขาทำงานผิดพลาดเองนะครับ เสื่อมค่า ว่าก่อนที่เพื่อนๆจะสังเกตเห็นเนี่ย มันจะมี R ต่ออยู่หลังบอร์ดตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ย้อนๆดูคลิปได้นะครับ จะมี R อยู่ประมาณสัก สามสิบ เค ต่ออยู่ขาหนึ่งกับขาสี่ หนึ่งกับสี่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คิดว่าอาจจะ มาจากช่างคนก่อนๆนะครับ คนก่อนๆช่างเขามีความสามารถนะครับ ก็คืออ่าเขาก็ต่อ R คอมเข้ามาแล้วมันก็สามารถทำงานได้ ก็ไม่ตัดไม่ตัด protect ไม่อะไรนะครับ แต่ แต่ด้วยความที่อายุการทำงานมันมากขึ้น ตัว ไอ ซี มันก็เสื่อมมากขึ้น เสื่อมไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น R ที่เคยเคยต่อเนี่ยมันก็ใช้งานไม่ได้แล้ว เราต้องเพิ่มตัว R เข้าไปใหม่ อาจจะเพิ่มมากขึ้นหรือลดลงก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยก็ดูแล้วก็ก็ต้องเปลี่ยน ไอ ซี พอเปลี่ยน ไอ ซี เสร็จตัวต้านทานผมก็ไม่ได้ใส่แล้วครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ก็เชื่อมไปประมาณครึ่งธูปนะครับ ก็หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผม จากคลิปนี้เสร็จแล้วเนี่ย ผมจะลองเชื่อมอีกรอบหนึ่งเพื่อความแน่ใจอีกรอบนะครับ พอดี ฟ้าฝนไม่เป็นใจเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สิ่งที่ทำไปอีกรอบหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ ภูมิใจเสนอเลย เสาเนี่ยเสาตัวนี้ครับ ก็ไปซื้ออลูมิเนียมมานะครับ ซื้อแล้วมันไม่รู้จะหาวัสดุอะไรนะครับ ไปหาแท่งไม่ได้ก็หาเป็นกลมๆลักษณะนี้ก็เจาะทำให้ใหม่นะครับ ก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกันสำหรับผมนะ โชคดีหน่อยที่มีพื้นความรู้ด้านเจาะๆขัดขัดตะไบหน่อยบ้างนะครับ เด็กเทคนิคเรียนมาทุกคนก็คงจะเรียนงานตะไบกันมานะครับ คิดแล้วก็ คิดถึงสมัยเรียนเนาะ อ่ะอย่างนี้ครับ อย่างนี้ก็อันเดิมของเขานะ แล้วก็ทำใหม่เข้ามานะครับ ไม่สวยแต่ก็แข็งแรงก็พอใช้ได้นะครับ เครื่องนี้ ก็ยอมรับว่าสาหัสสากรรจ์มาก เพราะว่าต้องล้างทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าถึงจะเสียไม่เสียเราก็ต้องเคลียร์ให้ลูกค้าใหม่นะครับ เพราะว่ามันจะได้เป็นความสะอาดแล้วก็ใช้งานได้นานๆนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองดูกัน ระยะยาวอีกหน่อยนะครับ ก็ส่งคลิปนี้ ก็ ส่งเครื่องกลับไปให้ เพื่อนๆไปนะครับ ไปลองทดสอบดูนะครับ ก็โอเคครับ สรุปแล้ว ก็ได้ความรู้กันไปนะครับ จะมากจะน้อย ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนะครับ ก็ค่อนข้างจะยาวนะ คิดว่าน่าจะยาวมากเลยแหละ น่าจะหลายหลายคลิปหลายตอนนะครับ แต่ก็น่าจะได้ความรู้ไปนะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ที่รับชมกันมาโดยตลอดนะครับ เราก็ให้คำแนะนำข้อเสนอแนะ คำถามคำทักทายต่างๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กับตัวผมเองนะครับ ที่ทำช่องนี้ต่อต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งครับ